สวัสดีครับวันนี้กลับมากันอีกครั้งนะครับกับการเล่นเอาชีวิตรอดมาครับ 1.19 ซึ่งอันนี้ EP 2 แล้วนะครับซึ่งถ้าใคร ยังไม่ได้ดู EP 1 เดี๋ยวผมใส่ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ไปดูกันเลย อ่ะครั้ง ยังก็คืออยู่ โอเคจากแรกเราทำอุปกรณ์เหล็กกันเลยดีไหม หรือยัง เสียงอะไรวะ ได้ยินเสียงเหมือนมีตัวอะไรอยู่ข้างนอก ไอ้ถังน้ำจำเป็นไหม ยังไม่รู้ ขวานยังไม่จำเป็นมะ ขวานยังไม่จำเป็น ไอ้ดาบนี้ใช้ดาบหินไปก่อนเดี๋ยวเหล็กเก็บไว้เหล็กยิ่งหายากๆอยู่ ครับสติ๊กตรงไหน เปียก ไอ้นั่นยังไม่จำเป็นเดี๋ยวไปขโมย จากของหมู่บ้านได้ <laughs> ใช้ดาบหินไปก่อน พวกหินใช้ของหินไปก่อน ตอนนี้เผื่อมันหายากเผื่อเดี๋ยวไม่มี ออกมา ซึ่งภารกิจใน ครั้งนี้ก็คือการ หาหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ให้ได้ ซึ่งถ้าหาไม่ได้ใน EP นี้ไม่รู้ละ เอ๊ะ เดี๋ยวพกเตียงไปด้วย แต่ไม่รู้นะจะคราฟเพิ่มหรือเปล่าคราฟเพิ่มหน่อยก็ดีมั้ง ดีไหม ไม่รู้อะแต่ถ้าเจอหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ก็นอนในหมู่บ้านวิลเลจเจอร์แยกเตียงนอน เข้าป่า หมู่บ้านวิลเลจเจอร์อยู่ไหนกันนะ อยู่หลังภูเขาหรือเปล่า เพราะเขาก่อนที่เล่นกับน้องมันก็อยู่หลังภูเขา อ๋อแต่ภูเขามันสูงจังวะ อยู่หลังภูเขาหรือเปล่านี่ แกะสีน้ำตาลอะ ไม่มีทำพวกมาด้วยไม่งั้น ไอ้นี่มองเท่งในนี้แน่ แกะสีน้ำตาล เอ๊ะถ่านเดี๋ยวเอาไว้ด้วย รู้สึกซีดนี้มันจะได้ของเยอะเลยแหละ เฮ้ย มันเยอะจังวะ เธอก็ดี ไม่ใช่โผล่ไปทีทะลุเข้าบ้าน ขุดฐานนิดเดียวให้เวล5แล้ว เพิ่มมา2เวล แต่มันกระจุกกันเยอะมากอะ ถือว่าดีเลย หาก็ไม่ได้ยากมากอะถ้าเจอปุ๊บก็คือมันกระจุกอยู่ที่เดียวกันหมดเลย เอาไว้ด้วย เผื่อต้องทำเตียง ไม่อยากแย่งกับชาวบ้าน ไอ้ตรงนี้ไม่น่าหวาดเสียวเหลือเกิน แกน้อยขอโทษ แต่จะเป็น ไม่เห็นเหมือนมีเลย โอ๊ย ลูกหมา ไม่ได้อยากเจอลูกหมาอยากเจอหมู่บ้านวิลเลเจอร์ อย่าบอกนะต้องข้ามภูเขาลูกนี้อีกแล้วอ่ะ ทำไมมันเจอยากเจอเย็นจังวะ นั่นไง อยู่ไม่ไกลเลย ว้าว อย่างแรก <laughs> ขโมยของ ก่อนแต่ว่าคงไม่ใช่หมู่บ้านร้างนะไม่ใช่ อ้าววิลเลเจอร์ขอขโมยของหน่อยนะครับ <laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวปลูกคืนให้เขาด้วย ถึงแม้มันจะเป็นแค่บอท แต่ มันมีหัวใจอะ ปลูกคืนด้วยปลูกคืน ไอ้แครอทนี่เผื่อเอาไว้ทำ ฟาร์มหมูเอาไว้ล่อหมู potato ด้วยก็ได้ โอ้ iron golem Iron golem ครับมานี่หน่อยครับ ได้เหล็กเพิ่มด้วย แต่เพิ่มมา3โอเคฟางข้าวเอาไว้ด้วย เอาไว้ด้วยเผื่อเวลาทำเป็นพวกข้าวเอาไว้ทำขนมปังแล้วก็เอาไว้ล่อวัว <laughs> มันจะทำฟาร์มอย่างเดียวเลย ในนี้มีอะไรไหมครับ อู้ ขนมปัง ปัง ปังปัง วัวเต็มเลยหมู่บ้านนี้ บ้านหลังนี้ไม่มีอะไร หลังนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย อย่าบอกนะก๊อปปี้กันมา โอ้ อันนี้ฟาร์มฮะ ขอหน่อยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ทำไมวิลเลจเจอร์ตัวนี้ไม่ทำงาน ทำไมฟาร์มสัตว์ฟาร์มนี้ไม่มีสัตว์เลย ท่านปรุงยาเรายังไม่ใช้ตอนเนี้ย โอ๊ย ไอ้พวกนี้ไม่รู้ต้องเอาไว้ทำอะไร เฮ้ย มันก็จะกลางคืนแล้วนี่ ทำไมมันนอนไม่ได้ ไอ้นี่เก็บไป ได้โต๊ะคราฟมาแล้ว เอาอย่างอันนี้เป็นเตียงเอาไว้สำรอง มันไม่พออีกแล้วเหรอ ต้องคราฟอะไรนักหนาวะ ขอนอนหน่อยนะครับ เอ๊ะ นี่เจ้าทำไมไม่นอนวะ โอ๊ย เก็บเก็บเก็บ อันนี้เก็บไว้ด้วย เก็บไปด้วย ไอ้พวกซอมบี้น่าเกลียด ไม่ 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 ไอ้พวกนี้แกกัดวิลเลจเจอทำไม เดี๋ยวเก็บไว้ทำฟาร์มเหล็ก เนี่ยมันกลายเป็นซอมบี้กันไปเลยอ่ะ แล้วเกมไม่ก็ไม่ให้นอนด้วย อีน่าเกลียด เดี๋ยวไปต้องฆ่าจริงอ่ะตอนนี้ยังไม่มียารักษาให้วิลเลจเจอร์เลย อุด ทะลุทางเดินวิลเลจเจอร์ โอเคขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปมันยาวกว่าเดิมอีก บาย